ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ
เขียนให้ตัวเดียวกันหมดนะครับเดี๋ยวมาลอง
อยู่นี่เด้อพี่น้องมานี่นะคะ
ตรงกัน
อยู่ที่วัดถ้ำผีหลอก มานี่เดินทางมากับเอ่อทีมงานนะคะ เพิ่นว่า เพิ่นจะมาขอโชคนะคะตำเล่ามาฝาก เอฟ ซี นะคะ เจ๊ตังก็เลยเดินทางมานำเนาะ
สองสองสอง
สาธุสาธุเด้อ องค์หญิงยาลูกหลานขออนุญาตบาดคำ เดินทางมาแล้วมาหอนมาถึงให้ได้เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะ
แต่ชมบรรยากาศนะครับ ที่ บริเวณศาลขององค์หญิงย่านาคีนะครับ
ขอความเมตตาเด้อค่ะ องค์หญิงย่าขอให้เมตตาลูกหลานให้โชคให้ลาภแหน่เด้อค่ะตำลาวมื้อนี้
เป็นบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ
ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ ให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนำเด้อค่ะ
สาธุสาธุสาธุ อันนี้อยู่ศาลองค์หญิงยาเด้อพี่น้อง
วัดถ้ำที่หลอกนะครับไม่มีระบบไฟฟ้าไม่มีน้ำประปานะครับ เอฟ ซี สายบุญนะครับที่อยากร่วมทำบุญนะครับซื้อหลอดไฟโซลาร์เซลล์มาถวายนะครับ ก็ร่วมทำบุญในด้วยครับเดินทำบุญเพื่อหนุนดวงนะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับชมลาววันนี้นะครับ กับองค์หญิงย่านาคีนะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านหลังของศาลองค์หญิงย่านาคีนะครับ
เลี้ยวไปจะคือวานเป็นรูปร่างเพิ่นได้หมองเจ้าเหยียบหั่น
แม่นครับเป็นพญานาค มันเป็นพญานาคเลย
อย่าคือเจ้าไปเหยียบอยู่หลังเพิ่นนี่แหม เลี้ยวไปอย่าคือเพิ่นแหม
บอก
แม่น
ขอโทษเด้อปูเด้อ
เพราะว่าอั่น
อ่าลูกหลาน
ล่วงเกิน
ต้องเกินกับ
ขอโทษขออภัย เพราะว่าเฮาก็บ่รู้เนาะ
ก็อยาก อยากทานเนื้อกาดนะครับอยากให้ เอฟ ซี ไปในเบิ้งนะครับ โอ้ยขนลุกเลย
ขนลุกแล้วจะคือไปเหยียบอยู่หลังเพิ่นนี่แม่ค่อยเลี้ยวไป
บอก
อย่าตื่นอย่าถ่วงเด้อย่าเอ้ยลูกหลานก็ บางเทื่อก็อาจจะเฮ็ดบ่ถูกเนาะ เพิ่นเอาตะแคงมาไว้ให้นางเลยตัวนี้ อ่ะสำหรับใครเข้ามานะคะ ก็พิมพ์รอเนาะ
เห็นระบบตัวที่สอง
กำลังค่ะ
ตัวแรกได้แล้วแม่นบ่
ตัวแรกได้แล้ว
ตัวแรกได้แล้วค่ะเป็นสอง ค่ะ
เมื่อนี้ขอหยังบุญธรรม
ขอตำเล่า มาแรงเลย เพื่อมีทุนต่อรัฐบาลไทยนะครับ
บ่ได้มาขอเพิ่นดนแล้วแม่นบ่
ด้นนะครับเพราะว่า มันมาลำบากก็เลยนานๆที่มาขอนะครับประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ
ทำบุญธรรม
พอจะขึ้นมานะครับ
ค่ะก็คือมื้อนี้ก็เลยเดินทางขึ้นมาขอเพิ่นแม่นบ่
ครับแม่นครับเพราะว่าจะมาตามตัวเลขแนวทางความฝันของครูบาพร้อมนะครับอีกอย่างนะครับจะมาถามครูบาว่าจะไปผาเสวยผู้พานมือใดนะครับแล้วก็
แต่ว่า ค่ะ อ๋อ
จะได้ตามครูบาไปนะครับ
ปกติอันย่าเพิ่นให้มาจักงวดแล้วอันนี้
เพิ่นก็ให้อยู่เรื่อยๆเด้เฮามันบ่มีโชคกับย่าซื่อย่าเพิ่นเขียนให้ตรงๆลางเทื่อ
ค่ะ ค่ะ
สามตัว แต่ลืมตัวเลขของย่าลางเทื่อก็ขอขอโทษย่าย่าขอโทษเด้อบุญธรรมลืม
อืม ส่วนมากก็มีแต่บุญธรรมแหละมาขอนะคะเอฟ
ครับ
ซี
อ้าวมื้อนี้บ่ลืมดอกย่าตัวแรกเป็นเลขสองนะให้ไปตำลาวนะครับ
ตำลาววันนี้เนาะ เป็นตำลาวของวันที่สี่นะคะ
สาธุเด้อย่าเด้อมันตรงกับนางพญาเด้อ ลูกหลานทุนหน่อย
ขออนุญาตเด้อย่าลูกหลานขออนุญาตถ่ายทำนะคะ
สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ของนางพญานะครับ เขียนให้นะครับสองหกหนึ่งนะครับ ก็อย่าอย่าลืมนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของปูองค์ดำนะครับ ปูองค์ดำเขียนให้นะครับ
อืม
ชัดเจนมากนะครับแปดเจ็ดหกนะครับแปดเจ็ดหกหกเจ็ดแปดนะครับ
อันนี้ก็สิบ่สองหกคือกันบ่ป้าแสง ฮะ
ย่านได้ตัวเดียวกัน
ตัวเลขตัวเดียวกันบ่
สาธุเด้อ
ตัวเลขตัวเดียวกันก็ดีตัวบ่ได้ลงทุนหลายเนาะ
แม่น
นะคะ
กับภาวนาอยู่ให้องค์ยิ่งย่านาคีกับนางพญาให้เพิ่นเขียนให้ตัวเดียวกันนะครับ
เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ เอฟ ซี ว่าจะได้ตัวเลขตัวไหนนะคะ นี่ละตัวเลขก็ได้อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวมารอลุ้นนะครับ ตัวที่สองนะครับ
ตัวที่สองนี่เป็นหกค่ะ
หกบอกครับ
แม่นค่ะ
สองหกนะครับ ตรงกับอาจจะตรงกับนางพญาก็ได้นะครับ เพราะว่านางพญาเขียนให้นะครับสองหกหนึ่งเดี๋ยวไปดูตัวที่สองนะ
ได้มาแล้วนะคะเอฟซี นะคะสำหรับตัวเลขนะคะ ตัวแรกนะคะ ได้เป็นเลขสองสำหรับตัวที่สองก็คือได้เลขหกนะคะ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ เอฟ ซี ว่าตัวที่สามจะได้ตัวไหนนะคะ
คุณเราเห็นเลขหกนะครับ ตรงกับนางพญาสองตัวนะครับ
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อพี่น้อง มื้อนี้นะคะ เป็นตำลาวนะคะ เป็นตำลาว อันนั้นคืออีหยังกลมๆอันนั้นมันเป็นอีหยังเป็นบาทบ่คือเป็นอีหยังกลมๆอ่ะนะ
สาธุเด้ อ ตัวสุดท้ายถ้าเป็นเลขหนึ่งจะตรงกับนางพญาทันทีนะครับเอาลูกการแห่งทุนหน่อยเด้อยาเด้อ
ก็เห็นเป็นเลขอยู่บ่อันอยู่ในกลมๆบ่แม่นอีหยังห้าเก้าบ่กลมๆอันนั้นคืออีหยังเป็นโบกอีหยังเป็นบาทบ่คือหยังอืมเห็นไหมจับเบิ่งกันดู
เป็นหิน
เป็นหินบ่เอาจับเบิ่งให้แหน่บุญธรรมเอามือจับดูซูนเบิ่งกันดูข้อยเห็นเป็นเลขห้าเก้าอยู่หั่น
หน้าตาดีเลยเจ็ดอ่ะ
ไว้นั่งอยู่นี่อีหยังอ่ะ
เป็นหิน
หินบ่
เนี่ย
พอพอจะเอามือจับไกลเลขที่ลบ
อ๋อ
ห้าเก้าพี่น้องฮะห้าเก้าได้นั่งอยู่นี่ห้าหกหรือว่าห้าเก้านะคะ เอฟ ซี มองเห็นที่ก้อนหินนะคะไม่รู้ละเห็นอยู่หันละเห็นก็คือว่าเห็นนะคะ เอฟ ซี แต่ว่า เอฟ ซี อาจจะบ่เห็นดอกแต่ว่า
สาธุเด้อยาตัวสุดท้ายเป็นเด็กหนึ่งเด้อยาเด้อ
เจ๊ตังเห็น เอฟ ซี เหลียวบ่เห็นเนาะพี่น้องมันอันนั้น โอ้ยยุงตอมขนาดเลย เดี๋ยวเด้อขยับไปก่อนท่านท่านผู้ชม
แม่นอีหลี ตรงกันเป๊ะเลย
ฮะ อิหยัง
น่าสิเป็นหนึ่ง
หนึ่งอยู่แล้วแล้วนี่เลี้ยวไปนะหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เอาไรขยายประแสงเจ้าเย็ดจะสั่น
ครับ ได้ได้มาแซงเขาเลย
บ่อยากเข้าไปใกล้มันก็บังกล้องอื่นตัวขยายกล้องแหมอ๋อ
นี่บ่
ก็ขยายตัวนั่นแหล้ว เจ้าสิเอาเข้าไปจั่งสั่นกล้องข่อยสามอันก็บ่เห็นแล้วบังหมดแล้วเนาะ มันขยายได้ฮอดสามอันมันก็ขยับได้เบิด อ้าวได้ตัวเลขมาแล้วตัวใดประแสง
สองหกหนึ่งค่ะ
สองหกหนึ่งบ่
สองหกหนึ่งเฮากะตัดเป็นสองหกสองหนึ่งหกหนึ่งค่ะ ไปกลับ
ตัวใดประแสงตัวใด
ตัวที่สาม
สองหกหนึ่ง
อันนี้ตำลาวแม่นบ่
ตำลาววันที่สี่มื้อนี้จ้ะมื้อนี้วันพุธ
สองหกหนึ่งนะคะเป็นตำราวของ
ค่ะ
องค์หญิงย่านาคีนะคะเอฟซี
องค์หญิงย่านาคีค่ะ
สองหกหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งหกสอง
ค่ะ
ตัดเหรียญน้ำเด้อพี่น้องนะคะ
ค่ะ
หกหนึ่งหกสองแล้วก็สองหกนะคะไปกลับบนล่างนะคะตำราววันที่สี่มิยอสองห้าหกแปด
ก็จะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งนะครับตัวสุดท้ายนะครับตัวที่สามนะครับตัวแรก ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับเดินขอให้โชคให้มานะครับ สองหกหนึ่งหนึ่งหกสองสาม
ค่ะ เอฟ ซี นะคะก็สำหรับตัวเลขขององค์หญิงย่านาคีในวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีมีโชคลาภนะคะ สำหรับตัวเลขสามตัวที่ได้มานะคะก็จะเป็นตัวเลขตรงกับ นางพญานะคะสองหกหนึ่ง หนึ่งหกสองก็อย่าลืมตัดเล่นสองตัวนะคะ เอฟ ซี ย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางนะคะขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตำลาววันนี้นะคะวันที่สี่มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้โชคดีมีโชคลาภเฮงๆปังๆรวยๆสวัสดีค่ะ